สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านเลยนะครับ FC ครับ คลิปนี้ผมจะมาตามหาเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 ปีพศไหนก็ได้ครับ เพียงแค่จุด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 ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปอย่าลืมนะครับ FC เป็นกำลังใจให้กับผมโดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับฟังข่าวสารและความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ FC ครับ และในคลิปนี้นะครับ เหรียญที่ผมจะตามหาครับ FC ง่ายมากครับ เพียงท่านนะครับ มีเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 FC ครับ ปัจจุบันก็เป็นเหรียญรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 10 แบบนี้อยู่แล้วครับผมนี่นะครับ เหรียญแบบนี้ครับ FC ครับเขาเรียกว่าเหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียนก็คือเหรียญที่ผลิตออกมาจำนวนมากๆครับ เพื่อให้ประชาชนใช้จ่ายในระบบนั่นเองครับผม และนะครับ วิธีการของผมในคลิปนี้ครับ ที่จะบอกว่านะครับเหรียญจะมีราคาหรือไม่นั้น FC ง่ายๆครับ เพียงแค่ใช้แม่เหล็กครับนี่ครับที่ผมถืออยู่นี้ครับผมแม่เหล็กนะครับ เพียงแค่นะครับก้อนนิดเดียวนะครับก้อนเล็กนิดเดียว แล้วก็จิ้มไปบนเหรียญครับ หาก FC ง่ายๆครับเงื่อนไขคือ ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดเหรียญ1 บาท ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ปีพศไหนก็ได้ เหรียญนั้นจะมีราคารับซื้อจากผมทันที คือเหรียญละ 200 บาทครับผม 200 บาทครับผม เอาไปเลยครับ FC แต่หากว่านะครับใช้แม่เหล็กนะครับ จิ้มไปแล้วแม่เหล็กดูดติด ก็เหรียญนั้นยังไม่มีราคารับซื้อนะครับ ราคาอยู่ที่ 1 บาท เท่าหน้าเหรียญเหมือนเดิมนะครับ FC ก่อนอื่นต้องมีแม่เหล็กก่อนนะครับนี่ครับนี่นะครับนี่แล้วก็จิ้มลงไปครับนี่ครับจิ้มลงไปครับ FC ต้องนะครับพิสูจน์โดยใช้แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กในการทดสอบนะครับ หากเราไม่มีแม่เหล็กครับ FC เราก็จะไม่สามารถรู้หรือระบุได้ว่าเหรียญนั้นมีราคาหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ FC ก็เป็นคลิปง่ายๆครับ FC ครับอ่ะเอามาฝาก FC เนาะนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ FC ปีไหนก็ได้ครับ ก็เชื่อว่าสาเหตุที่เหล็กนะครับ ดูดไม่ติดที่ผมจะรับซื้อนั้นก็คือนะครับเหรียญนั้นน่าจะไม่มีส่วนผสมของเหล็กอยู่นะครับ FC ซึ่งมีจริงนะครับ FC ครับร้านใหญ่ ๆเขาก็ได้กันไปหลายเหรียญแล้วนั่นเองครับ FC ผมเลยมาประกาศรับซื้อและก็ตามหาบ้าง ใครมีนะครับเหรียญ1 บาทในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่แม่เหล็กดูดไม่ติดสามารถติดต่อได้ที่ QR code นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้บนหน้าจอนี้ แล้ว FC ก็เอามือถือสแกน QR code แล้วก็ส่งรูปนะครับหรือส่งวิดีโอนะครับเป็นวิดีโอคลิปนั่นแหละครับ ส่งมานะครับ ตอนทดสอบกับแม่เหล็กนะครับผม FC แล้วก็มานะครับ ตกลงราคากับผมต่อไป คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ